การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ตามโครงการส่งความรู้สู่ผู้เรียน ซึ่งนักเรียนสามารถติดตามช่องทางความรู้ได้จาก YouTube Line Facebook Google Classroom และ Google Meet ค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนประวัติศาสตร์ค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ เรื่องน่ารู้กับครูอารี ช่วงเวลาของศตวรรษ ศตวรรษหมายถึงเวลาในรอบ 100 ปี เริ่มนับจากปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 เป็นปีแรกของศตวรรษจนถึงปีที่ 100 เช่น ศตวรรษที่ 1 คือ เวลาในช่วงปีที่ 1 ถึง 100 ศตวรรษที่ 8 คือ เวลาในช่วงปีที่ 701 ถึง 800 โดยมีข้อสังเกตง่ายๆในการนับปีของศตวรรษนะคะ ถ้าเราพูดถึงศตวรรษที่ 8 เราจะหมายถึงช่วงปีที่ 701 ถึง 800 ใช่ไหมคะ มาดูกันค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นวงกลมสีแดง ทั้งสองวงไหมคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมเขาบอกว่า ปีสุดท้ายของศตวรรษเป็นเลขเดียวกับศตวรรษคูณ 100 ดังนั้น วงกลมทึบสีแดง จะมาจากวงกลมเส้นประสีแดงคูณด้วย 100 นั่นเองค่ะ และถ้าหากเราอยากทราบปีแรกของศตวรรษนะคะ ก็ให้นำปีสุดท้ายที่เราคิดได้นั่นคือ 800 มาลบด้วย 99 จะได้ปีแรกของศตวรรษที่ 8 คือ ปีที่ 701 นั่นเองค่ะ ดังนั้นหากเราพูดถึงพุทธศตวรรษที่ 8 นั่นหมายถึงปีพุทธศักราช 701 ถึง 800 นั่นเองค่ะ หากจะแจกแจงให้ละเอียดนะคะ ก็จะได้ปีพุทธศักราช 701 702 703 ไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช 800 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของพุทธศตวรรษที่ 8 นั่นเองค่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของคริสตศตวรรษกันบ้างนะคะ คริสตศตวรรษที่ 16 หมายถึงคริสต์ศักราช 1501 ถึง 1600 และสามารถแจกแจงรายละเอียดได้ดังนี้ คริสต์ศักราชที่ 1501 1502 1503 ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงคริสต์ศักราช 1600 ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของคริสตศตวรรษที่ 16 ค่ะ การนับปีพุทธศตวรรษและคริสตศตวรรษนั้นจะนับเหมือนกันนะคะ หลังจากเรียนจบกันไปแล้วนะคะ คราวนี้มาเข้าสู่ช่วงครูอารีมีคำถาม คำถามข้อที่ 1 หนังสือโลกใหม่ความสำเร็จของการค้นหา2ศตวรรษ 2ศตวรรษหมายถึงกี่ปี นักเรียนคิดเอาไว้นะคะ จดใส่กระดาษไว้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันค่ะ คำถามข้อที่ 2 ทฤษฎีองค์การและการออกแบบในคริสตศตวรรษที่ 21 คริสตศตวรรษที่ 21 หมายถึงคริสต์ศักราชใดถึงคริสต์ศักราชใดคะ ใครคิดไม่ทันกดหยุดตรงนี้ได้เลยนะคะ ได้คำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้มาดูซิว่าคำตอบของเราจะตรงกันหรือไม่กับช่วง ครูอารีมีคำตอบ คำตอบข้อที่ 1 2 ศตวรรษ หมายถึง 200 ปีนั่นเองค่ะ คำตอบข้อที่ 2 คริสตศตวรรษที่ 21 หมายถึงคริสต์ศักราช 2001 ถึง 2100 นั่นเองค่ะ เราเริ่มนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม คริสต์ศักราช 2001 จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม คริสต์ศักราช 2100 ค่ะ
Wow.
ทำถูกกันใช่ไหมล่ะคะ แล้วอย่าลืมทำใบงานเรื่องช่วงเวลาของศตวรรษกันนะคะ ซึ่งใบงานนี้ทำง่ายๆมาก มีอยู่2ตอนค่ะ ตอนแรกให้นักเรียนอ่านข้อความ แล้วตอบคำถามค่ะ ส่วนตอนที่2ให้นักเรียนบอกช่วงเวลาในเหตุการณ์ที่กำหนดให้ ตอบเป็นกี่ปีกี่ปีเท่านั้นเองนะคะ ง่ายมากใช่ไหมล่ะคะ แล้วกลับมาพบกับห้องเรียนประวัติศาสตร์ใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ